พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
การเดินทางมาชมนาข้าวรอบนี้มีแต่ความแฮปปี้ครับเพราะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรไทยอย่างลุงยอดบอกเลยครับหลังจากที่แกได้ใช้ทั้งช้างสยามช้างนาคช้างทองกับนาข้าวกว่า10ไร่ที่เห็นอยู่นี้มันมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีจนผิดตาเพราะที่ผ่านมานอกจากจะไม่ผิดตาแล้วยังทำเอาน้ำตาแทบไหลอีกด้วยล่ะครับ
ยอดกิ่งทอง 45 หมู่ 4 ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ
ทำนามากี่ปีแล้ว
ทำนามา11 ปีตั้งแต่พ้นเกษียณมาแล้ว
โอ้11 ปี
ครับ
กี่ไร่ครับ
ที่ตรงนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่แล้วใช้ช้างสยาม
ใช้ ช้างสยาม
ช้างสยาม
ช้างนาค
ช้างนาค
ช้างทองครับ
ใช้หมดเลย3 ตัวเลย
ใช้หมดเลยครับ
เมื่อก่อนอ่ะ ก่อนที่จะใช้ช้างสยามอะครับ
ครับ
มันได้ผลอย่างนี้ไหมมัน
ได้น้อยกว่านี้ครับแล้วก็
ได้น้อยกว่านี้
หลวงก็ไม่สม่ำเสมอเหมือนที่ใช้ช้างสยาม
อ๋อ10 ไร่ตรงนี้ครับ
ครับ
ปกติใช้ปุ๋ยเยอะไหมฮะปุ๋ยกระสอบอะ
ใช้ 12 กระสอบครับ10 ไร่
โห 12 กระสอบเลยเหรอ
12เลยไม่นั้นไม่ได้เยอะ
ปุ๋ยลูกเท่าไหร่ตอนนั้น
เวลานี้ก็800 พันฟ้าก็มี
800 พันกว่าก็มีก็เฉลี่ยตีสักกลางๆก็คือลูกละพัน
ลูกละพัน
ถูกไหม
ครับ
12,000
ครับ 12,000
ปุ๋ย12 กระสอบ
ครับ
มันไม่ได้จบแค่ปุ๋ยนะ
ครับ
มันมีอย่างอื่นอีกนะ
ยาฆ่าแมลงอีก
ยาฆ่าแมลงอีก
ครับ
ใช่ไหมมีฮอร์โมนไหม
ครับ มีครับ
มีฮอร์โมนอีก
มีฮอร์โมนอีก
ยาเชื้อรานะ
มีครับ
ถูกไหม
มีอีก
พวกหนอนพวกเพลี้ย
มี
ต้นทุนมันสูงนะ
สูง
เท่าไหร่ประมาณ10 ไร่อันนี้ถ้าพูด10 ไร่ที่นอกเหนือจากปุ๋ย
นอกเหนือจากปุ๋ย
ประมาณ 6-7 พันประมาณนี้
7,000แน่
มีแน่ๆ 7,000 มี
7,000
20,000 เลยนะ
ครับ 20,000
<laughs>
ไปครึ่งพระนครแล้วอะ
ครึ่งพระนครเลย
<laughs>
แหมช่างเปรียบเปรยซะเห็นภาพคงจ่ายไปไม่ใช่น้อยแล้วผลที่ได้รับกลับมามันคุ้มค่ากับที่เสียไปไหมล่ะครับลุงยอด
ตอนที่ใช้เนี่ยปุ๋ย12 กระสอบไอยาเบี้ยใบรายทางประมาณ
ครับ
7,000 รวมๆแล้ว 20,000 ผลผลิตมันได้อย่างนี้ไหมเท่านี้ไหม
ได้ น้อยกว่านี้ครับ
ได้น้อยกว่านี้เหรอ
ก็ได้ข้าวแค่6 ตัน
แล้วตอนเนี้ยเอาช้างสยามช้างนาคช้างทองมาใช้เนี่ย
10 ตันได้แน่
10 ตันมีแน่ๆ
ครับ
เพราะข้าวมันขึ้นผิดกันเลย
ครับ
ถูกไหมครับ
มีแต่จะเกินด้วยแต่เอาแบบสบายๆ10 ตัน
อ๋อสบายๆ10 ตันคือไร่ละตันเลยนะ
ครับ ได้ละตันเนี่ยแบบนี้ได้เลย
ปุ๋ยลดไหม
ปุ๋ยลดเพราะว่าไม่ต้องใช้ถึง12กระสอบแล้ว
โอ้ไม่ใช่ถึง12แล้ว
ใช่
ลดลงมาเยอะไหมครับ
ลดมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งนึงเลยเหรอ
เหลือ6กระสอบพอ
จากเคยใช้12กระสอบ
ครับ
แล้วก็ใช้ช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ใช่
ซื้อมาไอ้หนึ่งชุดเนี่ยใช้ได้เยอะไหม
10 ไร่นี่ชุดละ 1,500 พอ
คือ10 ไร่เนี่ย จ่ายชุดเดียว 1,500
1,500 พอเลยจบเลย
จบเลย แล้วไอ้เบี้ยใบรายทางอะ
ไม่ต้องเลย
ฮอร์โมน
ไม่ต้องยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องฉีดสบายพ่น เป็นละอองไม่ต้องกลัว
ไม่ เดี๋ยวนะไอ้ 7,000 ที่บอกเนี่ยไอ้ยาเบี้ยใบรายทางคือไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อุ้ยนี่ประหยัดไป 7,000 ละถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วปุ๋ยลดไปครึ่งนึง
ครับ
จาก12เหลือ 6ประหยัดไปอีก
ครับ
6,000 ละ
6,000
10,000 กว่าบาทแล้วนะ
ใช่
ประหยัดไป 13,000และใช้ช้างสยามชุดเดียว
ครับ
1,500
ครับ 1,500
อุ้ยเหลือลดปุ๋ยด้วย
ครับ
และข้าวมันเพิ่มด้วย
ข้าวเพิ่มด้วย
มันต่างจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะ
ก็10 ไร่สมมติ10 ตันก็ได้เป็นแสน
เงิน 1,500 บาทกับแสนนึงนี่คุ้ม
โอ้โหมันไม่เจอที่ไหนเลย เพิ่งนี่แหละผมได้ใจถึงซื้อมาอีกเป็นครั้งที่3แล้วเนี่ย
โอ้
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่มีสั่งซื้อครั้งที่ 3 แน่นอน ขอ confirm ว่าต้องสั่งมาอีกเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ลุงยอดแกรู้แล้วว่าแจ๋วกว่าที่เคยใช้ตัวไหนๆมาครับ
เดิมผมก็ใช้อย่างอื่นอยู่ก่อนตอนนี้ผมยังไม่รู้จักช้างสยาม
อ๋อเมื่อก่อนใช้อย่างอื่น ครับ
ออนเขาก็มันก็ดีแต่ก็ดีสู้ช้างสยามไม่ได้อะ
อ๋อ
เหมือนถ้าว่าเขาดีเหมือนกันแต่
เออ
พอไอ้นี่มันได้มันถูกกว่า
เออ
แล้วมันได้เยอะกว่า
เออคือถ้าเทียบกันแล้วอะถ้าเทียบผลออกมาที่ได้กับราคาที่จ่ายคุ้มมันไหม
โอ้ยมันได้เยอะอ่ะ คุ้ม
เออ
เกินคุ้ม
แล้วข้าวได้เยอะกว่าเดิม
ข้าวเยอะกว่า
จากเมื่อก่อนเนี้ยได้มาไร่หนึ่งได้ไม่ถึงตันอะ
ก็60 ถังเท่าไหร่
60 ถัง
600 กิโลอ่ะ
600 โล
ตอนนี้ได้เป็นพันโล
ต่อไร่ โอ้เมื่อก่อนนี้ได้60 ถังเดี๋ยวนี้ได้100เหรอ
ได้ร้อยปลาอีก40แล้วมาเกือบครึ่งแล้ว
โอ้
ดูแลข้าวใช้เอิญหลวงพระนี่ที่ไหนดูนี่นะหลวงโต
ใช่
กอโตใบตั้ง
ใช่พอเราดูรอบๆเนี่ยพอมาดูอย่างเงี้ยขนาดมันออกรวงอย่างนี้นะใบมันยังตั้งอยู่เลยอะ
ใบแข็งตั้งแล้วไม่ตัวแมลงไม่มากินหรอก
ใช่
เนี่ย
เพราะพอใบมันแข็งแรงแมลงมันทำอะไรไม่ได้
มา ทำอะไรไม่ได้
มันไปที่อื่น
แข็งแรงซะแล้ว
<coughs> ถูกไหม
ครับ
พอเราใช้ช้างนาคไปด้วยเงี้ย
ครับ
มันทำให้ต้นแข็งแรงพอแมลงมันทำอะไรไม่ได้มันก็ไปแปลงอื่น
ครับ ครับ
เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใช้เลย
เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเราไม่ได้ฆ่าแมลง
สบายเลยต้องฉีดยาฆ่าแมลงหมดกังวล
ถูกป่ะมันไม่มีพวกสารพิษไม่มีอะไร
<laughs> จ้าสบาย
เรื่องสารพิษชิดซ้ายไปเลยครับ รับประกันจากเกษตรกรผู้ใช้จริง แถมลุงยอดแกบอกว่าชื่นใจทุกครั้งที่มาเห็นนาของตัวเองครับ
เห็นอย่างนี้คือเดินมาดูมันชื่นใจเนาะ
ชื่นใจเพราะตอนเช้าก็จะ <laughs> มาดูนาแล้ว
เนาะ
ยิ่งตอนออกรวงตอนงามๆมันที่ข้าวงามสะพังที่ฉีดช้าง
ครับ
นาคช้างทองช้างสยามไปครั้งที่หนึ่งยังไม่เท่าไหร่นะเพราะครั้งที่สองโอ้โห
อืม อืม
สะพัง
ดินเป็นยังไงมั่ง
โอ้ดินนี่ทำให้ดิน
หลังจากใช้ช้างทอง
เดินเข้าไปนะสมัยก่อนที่ไม่ได้ใช้ช้างสยามนะเดินไปดินแข็งดินเหนียวแล้วลื่นนะ
เออ เออ
แต่เดี๋ยวนี้พอมาใช้ช้างสยามช้างนาคช้างทองเนี่ย
อืม
เดินไปดินนุ่ม
มันยุบลงไปเลยนะ
เป็น
มันยุบ
เลนนะ
อ๋อเป็นเล่เลย
เป็นเลนข้าวถึงรวงใหญ่
มันได้ทั้งดิน
ดิน
ได้ทั้งข้าว
แต่ทั้งข้าว
ได้ทั้งพวกแมลงพวกอะไร
ทั้งเงิน ครับ
เงินก็เพิ่ม
เงินก็เพิ่ม
ปุ๋ยก็ลด
ครับ
โอ้
ก็เนี่ยถึงว่าเป็นนิมิตดีที่เจอช้างสยามแล้วเนี่ย
ลองมาหลายยี่ห้อเลยเนาะ
ลงมาเรื่อยๆแล้ว
ลองมาเยอะไหม
ก็1 2 3
โอ้นับอย่างนี้เลย <laughs> เฉพาะในทีวีอะนะ
ครับไม่นะที่จำได้นะ ในที่เป็น1 2 3 4 มา5เนี่ย
สี่อย่าง เนี่ยเพิ่งมาเจอเจ้าเนี้ย
เนี่ย
พอใจไหม
พอใจมาเห็นคุณนะครั้งที่หนึ่งก็ยังดูลาดเราไปก่อน ครั้งที่สองก็ดูอีกหน่อยครั้งที่สามเอาเลย
อ๋อ
พอดูชักเชื่อมั่นแล้วว่าสั่งเลย
อ๋อ อย่างละพอเอามาใช้แล้วมันเห็นผลจริงอย่างในทีวีไหม
เนี่ยไม่เห็นแบบนี้แหละที่เห็นจริงนี่แหละไม่ได้โกหกเลย
จริงไหม
จ้ะดูที่ใจฉันเอง
มันไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลยนะ
จ้ะ
แล้วมันคือเรื่องจริงที่ลุงก็เจอด้วยตัวเอง
มันตัวเอง
ถูกปะ
มาเห็นข้าวพวกนี้ก็ชื่นใจ
ที่เห็นยิ้มได้อย่างนี้ ได้ข่าวว่าก่อนหน้าเกษตรกรอย่างลุงยอด เรื่องหนี้สินก็ใช่ว่าจะไม่มี แล้วที่เคยมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเป็นหนี้ไหม
เป็น ไม่ได้เงินเต็มเพราะขายข้าวมาได้ฤดูเนี่ยสมมติว่าได้เงินแสนหรือ60,000เนี่ยก็ให้เขาไปก็เหลือเล็กๆน้อยๆมาทำทุนต่อ
คือมันแทบไม่เหลือค่าแรงตัวเอง
ตอนนี้ แทบไม่ เหลือแรงตัวเอง
ถูกไหม
ตอนนี้สมมติว่าเนี่ยวันเนี่ยแปลงเนี่ยสมมติขายได้แสนนึงเนี่ย
อืม
10 ตันเนี่ย ก็ลงทุนไปแค่ 2-3 หมื่นเอง
รวมค่าเกี่ยวค่าอะไรค่าอะไรเงี้ย
30,000
ไม่เกิน
30,000
เหลือเลย
เหลือ 70,000
เหลือ 70,000เลยนะรอบนึงซึ่งเมื่อก่อน
ครับ ไม่มีทาง
ไม่เหลือขนาดนี้
ใช่
เหลือแค่แบบเอาแค่มาต่อทุนไม่เหลือไว้ใช้ตัวเอง
ต่อทุน จับตรง
แต่อย่างเงี้ยพอต้นทุนลดเนี่ย รับรอง
มีพลัง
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 เห็นอย่างเงี้ยเงินเหลือเก็บไหม
เหลือครับเหลือแล้วตอนนี้
เหลือแล้ว
ครับเหลือแล้ว
หลังจากที่เอาช้างสยามช้างนาช้างทองมาใช้เนี่ย
ทางมาใช้ทามชุดอย่างเงินเหลือแล้ว
เหลือเลย
ครับ3 ชุดแล้ว
เห็นเลย
เห็น
วันนี้ยังมีหนี้อยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ครับ
หมดแล้ว
หมดหนี้ไม่มีแล้ว
มันคือปุ๋ยปลดหนี้เลยนะ
ครับ
จริงไหม
ครับ
เกษตรกรปลดหนี้ได้เลยนะเพราะว่าต้นทุนมันลดแล้วผลผลิตมันเพิ่มขนาดนี้
เพิ่ม
หยุดเลยไหมอย่างนี้ หยุดหาเลย
หยุดหาแล้ว
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องลองอะไรแล้ว
ไม่ลองแล้ว
โอ้ใช้ต่อไหม
ใช้ดิใช้ช้างสยามตลอดไปแหละ ไม่เอาไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว
<laughs>
มันต้องอย่างนี้สิครับลุงยอด ใช้แล้วดี ใช้แล้วโดน ใช้แล้วได้ ใครเขาอยากจะเปลี่ยนใจ ให้มันรู้ซะบ้างว่าทั้งสามช้าง ปุ๋ยเขาธรรมดาซะที่ไหน
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม